บเล็กไปหมดเลยกว่าจะยัด
อันนี้ อันนี้รถอะไรคะ
อันนี้รถเออ Daihatsu
Daihatsu จะมีเข้าในเมืองไทยเยอะไหมคะ
ไม่มากไม่มาก
ไม่ต้องมานะคะพี่เสริฐไม่ <laughs> กลัวสามีลำบาก
ขับดีแต่ว่ามันมันทำยากมากเลยเรื่องสามสูบ
อืม
ดูดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ทำยากดูแลยาก
อืม ทำยากแล้วรุ่นนี้ความยากของมันคือ แล้วถังมันอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนคะ
ไม่มีพื้นที่ ข้างล่างไม่มีที่ติดอันนี้เรามาติดข้างบนเพราะว่าเราต้องการใช้งานแบบโหดๆเลยแบบวิ่งกันลืมเลยนะกะถังเดียวนี่วิ่งกันนู่นเลยเชียงใหม่
อืม
ห้าสิบแปดลิตร
<laughs> วิ่งกันเชียงใหม่เลยนะใหญ่เริ่มเทิมนะฮะใส่ได้
อืม
คือใส่ในรถแล้วก็เลยใหญ่ไปเลยไม่ต้องเอาเล็กๆนะครับเอาเข้าไว้ใต้ท้องมันจะเล็กๆกระติ้วกระลิ้วกระจิ้วไงเพราะรถคันนี้มันสั้นไง
อืม
body กันชนอ่ะกันชนมันถึงกันเลยถึงกันถึงกันล้อเลยใช่ไหมมันก็เลยทำให้มันมันวางอุปกรณ์จะยุ่งยากหน่อย
อืม เครื่องนี้แหละเครื่องเท่าไหร่คะเครื่องนี้
เครื่องเครื่องยนต์หกร้อยห้าสิบนะหรือแปดหกร้อยห้าสิบ
ฮะ
เครื่องกระติ้วเดียว
เครื่องกระเดียวเดียวเราก็ยังต้องติดแก๊สอีกเหรอเพราะอะไรพี่เขาวิ่งเยอะ
ใช่ก็ ไม่เวลาเมืองไทยมันเมืองร้อนต่อให้เครื่องเล็กอ่ะมันก็กินน้ำมันพอๆกับรถพันกว่าซีซีนั่นแหละไม่หนีกัน
อืม
มันทุกเยอะ
อ่าเพราะจริงๆเมืองไทยไม่ควรจะใช้เครื่องเล็กควรจะใช้สักพันพันสามพันห้าด้วยซ้ำขึ้นไปเหมาะ
อืม เอาทำไมถึงซื้อน่ารักเหรอ
อ่ามันอาจจะสะดวกสะดวกเนี่ย
จอดสะดวกครับ
อ๋อ
มันสั้น
จอดไม่ ไม่ล้ำบ้านแล้ว
อ่าไม่ไม่เกินเนี่ยมันแคบมันสั้นไม่เกินสี่เมตร
อ๋อ
แล้วก็ตรงตรงสูงโปร่งย้ายยัดของได้เยอะนะ
อืม อืม
ญี่ปุ่นเขาก็นิยมใช้ไว้ขนของอะไรนะ
อืม
โอเคครับ
เพราะญี่ปุ่นเขาจะแคบประเทศเขาแคบเขาเลยจำเป็นต้องใช้รถแบบนี้ แล้วไอ้เมืองไทยก็ไม่ต้องเป็นอะไรบ้านเรากว้างกว่าเขาหน่อย <laughs> ยกเว้นว่าบ้านแบบไปอยู่แบบบ้านสี่เมตรแล้วไม่มีเครื่องเพื่อนบ้านเยอะอันนี้อาจจะต้องใช้
อืม อันนี้ติด ติดแคปซูลนะคะ ถ้ารุ่นนี้ต้องติดแคปซูลได้อย่างเดียว
ใช่เพราะข้างล่างมันเหมือนไม่มีที่วางอะไรเลย
อ๋อ
รู้สึกว่ามันจะไม่มีที่วาง
อันนี้ใครเอามา
ถ้าจำได้มันจะไม่มีถ้าใส่ได้คงกระจิ๊ดนิดอ่ะนิดเดียวมากเลยเล็กมากเล็กจนจนหงุดหงิดอ่ะนะ
อืม แล้วเป็นไงคะติดกับพี่เสิร์ชแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับก็โอเคครับ
พี่ยืนตรงนี้เลย ขายของด้วย อ่า
ซ่อมแอร์
อ่ะ อะไร
เป็นช่างเหมือนกัน
ติดติดโอเคครับ
พี่พี่ปิดหน่อยพืช หนูจะขายของให้
จะได้โชว์โชว์เบอร์ร้านแอร์ด้วย
อ่า <laughs> อ่า รามอินทราแอร์ หลังจากที่ติดที่นี่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ติดกับพี่เสิร์ชมาก็รู้สึกประทับใจเขาก็ดูแลหลังการขายครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็ติดประมาณปีหนึ่งได้แล้วก็ ซื้อรถคันหนึ่งแล้วก็มารู้สึกว่าโอเค ใช้งานไม่มีปัญหา ก็เลยมา
อืม
ปีหนึ่งนี่วิ่งเยอะไหมคันนี้
มาติดอีกรอบหนึ่ง
คันนี้วิ่งเยอะไหมคันนี้ปีหนึ่ง
อีกคันหนึ่ง
อันนี้ก็ เยอะไหมเยอะไหมว่า
สามหมื่น
วัน
สามหมื่นไหมหรือห้าหมื่น
สามหมื่นสามหมื่น ประมาณประมาณสามหมื่น
สามหมื่นเพราะเราวิ่งสั้นเนาะ
อืม
ใช่ระยะสั้น
วิ่งใกล้วิ่งระยะสั้นเราไม่ได้วิ่งยาว
ก็มี ขับขึ้น
อ่า
ขับเที่ยวมากเลย
ไปเที่ยวด้วยเห็นบอกไปไปขึ้นภูอะไรมานะ
อืม
ระเบิด
ภูทับเบิกมาแล้วนะคันนี้นะฮะติดแก๊สไป้ภูทับเบิกมาแล้วครับ
โอ อันนี้เสียงจากลูกค้าเก่าไปภูทับเบิกมาด้วยนะคะ อ่า
นี่ก็โมแล้วไปเปลี่ยนล้อยาง
ถ้าถ้าติดแก๊สต้องช่างเสริฐไอเดียแก๊สนะคะ แต่ถ้าติดตั้งแอร์นะคะ ทุกอย่างเลยติดตั้งซ่อมล้างแอร์บ้านต้อง รามอินทราการแอร์ค่ะ <laughs> ธุรกิจแบบว่า
ย่านนี้เอง ต้องจองนะเพราะงานเขาคิวยาวรถหลายคันยังไม่พอทำตอนนี้
นะ ค่ะค่ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรถก่อนรถก่อน
อ่า ค่ะ